สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หนิง KarmicKensho ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขสมหวังทุกประการตลอดปี 2564 นี้นะคะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 ค่ะ ภาพรวมนะคะ ชาวกันย์สัปดาห์นี้จะมีความอ่อนโยนนะคะ มีความนุ่มนวล มีความอ่อนไหวได้ง่ายนะคะ ก็จะเหมาะกับอาชีพเรื่องของเสริมสวย เรื่องของงานศิลปะ งานแฟชั่น งานวงการบันเทิงนะคะ ท่านที่ค้าขายจิวเวลรี่เครื่องประดับต่างๆนะคะ เรื่องของนักดนตรีนะคะ อันนี้ก็จะมีคนมาให้คุณบริการให้ดูแลให้นะคะ แล้วก็เป็นอาชีพที่เพิ่มเงินเพิ่ม ทรัพย์ให้กับชาวกันย์ได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมนะคะ ชาวกันย์ก็อาจจะต้องมีการประนีประนอมใจเขาใจเรานะคะ รู้จักยืดหยุ่นในการทำงานกับบริวารลูกน้องนะคะ คุณก็จะเป็นที่รักนะคะของลูกน้องหรือว่าเจ้านายผู้ใหญ่ได้ง่ายนะคะ สัปดาห์นี้ถือว่ามีเสน่ห์เมตตาในตัวเองค่อนข้างสูง เรื่องของการเงินก็จะเป็นช่วงที่ขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะคะ อาจจะต้องมีการวางแผนใช้จ่ายให้ดีนะคะ เรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของธาตุลมนะคะ ระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ อาจจะแพ้ฝุ่นแพ้ละอองหรือควันพิษได้ง่ายนะคะ เรื่องของท้องนะคะ ระบบลำไส้ต่างๆนะคะ จะเจ็บป่วยเพราะการเดินทางท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสดก็มีเกณฑ์ที่จะพบคู่นะคะ ในช่วงนี้อาจจะพบคู่จากเพื่อนนะคะ หรือว่าเพื่อนกลุ่มเก่าๆ หรือว่าการร่วมปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ หรือว่าพบรักในสายงานก็ได้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็จะมีความประนีประนอม เอาอกเอาใจกันมากขึ้น มีความโรแมนติกกันมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ ชาวกันเนี่ยจะโหยหาความรักนะคะ แล้วก็อยากจะดูแลครอบครัว ดูแลคนรักนะคะ ก็อาจจะมีเวลาได้ท่องเที่ยวเดินทางร่วมกัน ได้ดูแลบุตรหลานในสัปดาห์นี้มากขึ้น มีเวลาให้กันมากขึ้นนั่นเองค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ